เรานั่งรถไฟไปเที่ยวนะครับ พาน้องๆหนูๆไปเที่ยวกันนะครับ มีคนคอมเมนต์มาว่าอยากให้ทัวร์พาทัวร์เราจะพาเที่ยวกันนะครับผม ไม่ถ่ายคู่กันหน่อยเหรอ เวิร์ดอีกหนึ่งจุดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไป สถานที่ที่ คนไทยจะมารวมตัวกันดูหนัง โบสถ์ที่นี่นะครับผม โบสถ์ที่นี่คือที่คนไทยเขาจะมาแจกของกันนะครับ แล้วเราก็จะมาตอกบัตรคิวแล้วไปรับของที่นู่นได้นะครับ แต่ตอนนี้ โบสถ์ปิดไปแล้วครับ เพราะมันดึกแล้ว เฮียบิว Zero Channel จะเป็นยังไงนะครับ ชึบ วู้ฮู้
ไปหาข้าวกินกัน
ยาฮู ดึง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  เราก็จะมาทำคลิปลั่นในเมลเบิร์นกันนะครับผม สไตล์ เฮียบิวกับ
เจอกันอีกทีที่ร้านแล้วกันเนาะ
ร้านจริงใจครับผม อ้าวเราก็มาถึงร้านหน้าร้านจริงใจแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวกับ เมนูอะไรดีครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ ร้านจริงใจ ไทยเลเชียน ตามเข้ามาดูกันได้นะครับ ร้านนี้อยู่ในเมลเบิร์นช่วงแถวกลางเมืองนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ค่อยเก่ง ไปเข้าไปดู เดี๋ยว บรรยากาศที่ร้านนะครับ เราจะมาลั่นแบบแจ็คแป๊บโฮไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเขาแจ้งตำรวจจับนะครับที่บ้าน นี่นะครับ เราก็จะเป็นอย่างนี้ ถ่ายไหม <laughs> กิน เดี๋ยวไปร้านเหล้าเราค่อยไปสัมภาษณ์คน สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราก็ได้อาหารแล้วนะ เป็น วันนี้เรามีเมนู คะน้าหมูกรอบนะครับผม แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยว น้ำตก หมู เราจะมาชิมให้เพื่อนๆดูว่าจะอร่อยแค่ไหนนะ ฝากคนในเมลเบิร์น คนไทยในเมลเบิร์น ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียบิว Zero Channel ด้วยนะครับ ข้างล่างใครมาเถอะ เดี๋ยวเรามากิน ให้เพื่อนๆดู ถ้าใครดูตอนคืน พวกมึงเตรียมหิวได้เลยนะไอเวน อ๋อ นี่น้ำชานะ ชนน้ำชากัน เราจะกันรันกินยาวไปเลย ไม่ต้องหยุด นี่เราขึ้นห้อง เอาข้างนู้นมา เดี๋ยวขึ้นไปห้องน้องๆ ฝาก ชาว YouTube ทุกคนนะครับ มากดไลค์ในบิโก้ได้นะครับ ประธานซีโร่นะครับผม ห้องบินทั้งห้องเลย ถ้าน้องๆอยากให้ทำคลิป ป่วนสาวในบีโก้ก็ได้นะ เฮ้ย ทำไมมันบินวะ เน็ตหายเหรอ
เขายกเบียร์เปล่า
นี่ครับผม อืม
ใช่ไหม แล้วมันนานไหม นาน10 นาที
บินเบียร์บินแอลกอฮอล์พวกนี้10 นาที แต่ว่าบินแบบ โดนอย่างอื่น โดน 24 ชั่วโมง อือหือ อร่อยเฉย เย็ดโคก
ก๋วยเตี๋ยวเนี้ยที่รอคอย
ต้องรอคอยมาประมาณ101 ล้านปีนะครับผม ที่โควิดปิดเมลเบิร์นไป ตอนนี้มันก็เปิดมาแล้ว 99 ศตวรรษนะ
เป็นไงร้านนี้อร่อยกว่าร้านนั้นไหม
โหร้านนั้นหมาไม่แดกไม่ไปเลย
อืม
ให้เบียร์กินรสชาติเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นมาก
ลองชิมดู เนี่ย อร่อยจัดนั้นผมกินรันยาวรอเลยใครหิวข้าวตอนคืนบอกเลย เตรียมหาขนมมาเตรียมรอได้นะครับ เรามาดูบรรยากาศรอบๆร้านนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆชื่อร้านนะครับ มองไม่เห็นไฟ อ่ะกินดูสิ อร่อยไหมครับอร่อยเฉย กล้องมันหล่อเฉย หน้ากูยังป๊อก ไม่เป็นไร
พอแล้ว
ไม่เป็นไร นี่น้ำซอสน้ำชาอย่างดีเลยเนี่ย กินแล้วบอกเลยหวานเจี๊ยบ
น้ำเก๊กฮวยอ่ะ
เก๊กฮวยแบบเลยนะ ไหนผมขอลองชิมหน่อย
เอาเลยเอาก่อน
ผมขอลองชิม ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับ ว่าจะรสชาติไง
เนี่ยน้ำตกข้นๆไงน้ำตกที่ต้องการ
อือหือ สุดยอดครับผมอร่อยเฉย งั้นผมขอ ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวตรงไหนอีกเดี๋ยวรอชมนะขอกินข้าวจบก่อนเดี๋ยวมาเจอกัน สวัสดีครับผม นี่นะครับเราก็มากินเสร็จกันหมดแล้วนะครับ อร่อยจัดจนไม่เหลือข้าวแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ ช่องเฮียบิว Zero Channel ครับผม เฮียบิว Zero Channel เฮียบิว
เฮียบิว
เธอจะสะกดอะไรนะ เอาเราก็กินข้าวกันหมดแล้วนะครับแล้วเราก็มาเจอพี่ๆที่อยู่ในเมลเบิร์นนะครับคนไทยเขาก็ feeling ดีนะครับ นี่ครับผม ครับ เราฝากมีช่องฝากได้นะครับเดี๋ยวผมโปรโมทให้นี่นะ แล้ว ผมขอสัมภาษณ์หน่อยช่วงนี้โควิดเป็นยังไงบ้างครับ ที่เมืองเปิดดีใจไหมครับ
ช่วงนี้
นี่ครับ ผมจะมาสัมภาษณ์พี่เขานะครับ เรามากินข้าวร้านจริงใจแล้ว เรามาเจอพี่ที่อยู่เมลเบิร์นนะครับผม เราจะมาสัมภาษณ์ว่า
อ่า ช่วงนี้ก็โอเคหน่อยแล้ว เริ่มจะทำงานได้กลับเหมือนเดิมแล้ว
พี่ดีใจไหมครับ ที่โควิดเขาไอเนี่ยปิดเมืองไปประมาณ100 ล้านปีครับ แล้วมันเพิ่งมาเปิดนะครับ
100 ล้านปี
จะเป็นยังไงครับ
โคตรสิ
เดือดร้อนไปเหมือนกันเหมือนกัน้ไม่มีงานไปประมาณเกือบ2
โอ
เดือนมาเมื่อก่อน
โอ้โอเคครับผม แต่ถ้าช่วงแบบไม่มีงานติด เดี๋ยวติดต่อทางผมได้นะ มีทางทำฟาร์มได้ แบบมีทำองุ่น ทำองุ่นกราบสวัสดีครับผมเฮียบิว Zero Channel นะครับ เมื่อกี้เราอยู่ร้านจริงใจ เรากินอาหารเสร็จแล้ว เราพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาดูบรรยากาศในเมลเบิร์นนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราจะลั่นยังไงนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ในเมลเบิร์นเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้โควิด เมืองเปิดเรื่อยๆครับ สีสันเริ่มสวยงามมากเลยครับผม ตอนนี้ เราก็จะไปลั่นกลางสะพานเดี๋ยวไป นี่ครับบรรยากาศตอนนี้แบบสวยงามมากครับ ที่ท่องเที่ยวตอนนี้ใครอยู่เมลเบิร์นก็อยากจะให้ทำคลิปอะไรก็กดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันมาได้นะครับเฮียบิว Zero Channel นะครับ แล้วก็มีอีกช่องนะครับใน Bigo Live ฝากกดติดตามประธานซีโร่ด้วยนะครับ ผมเป็นประธานซีโร่อยู่ใน Bigo Live อีกคลับหนึ่งนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ และเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ ก็จะมาทำด้านกันนะครับ สวัสดีครับ สโลแกนเฮียบิววิดพื้น5ทีครับผม 1 2 3 4 5ไป บรรยากาศที่นี่ครับสวยงามนะครับผมนี่ครับ เรามาชมกันนะครับว่าเมลเบิร์นเป็นยังไงครับ เสียงดังแค่นี้ไม่เป็นไรครับผมถ้าตำรวจมาเดี๋ยวเรากระโดดลงน้ำได้ครับผม นี่ครับบรรยากาศนี่ครับ สุดยอดครับผมกินเสร็จก็วิดพื้นครับ1 2 3 4 5ยูฮู เป็นไงครับผม ดูรอบครับนี่ครับหอคอยนาฬิกา สไตล์เฮียบิวบ้าที่สุดในโลกแล้วครับผม เดี๋ยว music มาครับ นี่ครับฝรั่งเขาก็ friendly ดีนะครับผมเขา ก็ say hello เราโอเคเขาเป็น very good มากเลย เรามาดูครับผม ถ้าใครอยากเล่นคาสิโนเราโปรโมทให้ฟรีครับนี่ครับ เล่นได้ก็เอาออกนะครับ เล่นไม่ได้ก็เสียให้เขาไปแล้วเราก็ไม่ต้องมาฟ้องร้องผมนะครับนี่ครับคาสิโน นี่ครับ ผมซื้อไว้ครับซื้อไว้เมื่อ100 ล้านปีแล้วครับกดสร้างไว้แล้วใครจะมาเล่นไปเล่นได้ครับคาสิโน กด ไปติดตามได้แล้วแต่เสียตังค์ไม่ต้องมาโทษผมฮัลโหล how are you นี่ถ่ายฝรั่ง feeling เห็นไหม เย้ ตอนนี้เราก็มาดูบรรยากาศท้องถนนประเทศออสเตรเลียนะครับว่า โล่งแค่ไหนนะครับผม โอ้โหถนนประเทศนี้ สุดยอดเลยครับโล่งมากเลยครับ เราก็จะให้ดูถนนประเทศนี้ รถมีไม่กี่คันนะครับผม บนถนนทางด่วนออสเตรเลียนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ เราก็กำลังกลับบ้านกันนะครับ ว่า บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับถนนที่นี่ตอนคืนถ้าใครขับรถเที่ยงคืนนี่บอกเลยนึกว่าป่าช้านะครับ นี่ครับผม นี่เราก็มีคนขับให้เรานะครับโอ้โหสุดยอดครับผมจ้างมา100 ล้าน1,000 ล้านบาทเลยนะครับผมสุดยอดสุดยอด โอ้นี่ครับเราก็อยู่เส้นนี้นะครับถนน นั่งกลับบ้านนะครับ เรามาดูบรรยากาศตามทางนะครับตอนคลิปจบ คลิปจบแล้วเราก็มีคนสลบหนึ่งนายนะครับโอ้โห สลบไปแล้วครับมืดตึ๊บ นี่ครับผม ป้าย ดูป้ายฝั่งนู้นนะครับ ถนนนะครับดูสองถนนข้างทางโล่งมากเลยนะครับทางด่วนนะครับผม โอ้ my god บ้านประเทศออสเตรเลีย เป็นเมืองที่น่าอยู่เมืองหนึ่งติดอันดับโลกเหมือนกันนะครับ โอ้ my god very good นี่ครับ นี่ครับที่นี่ให้วิ่งแค่เท่าไหร่ครับ100นะครับทางด่วน มีช่องนะครับผม